สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับวันนี้ พามาดู รถอีกแล้วครับภารกิจวันนี้ จะมีอยู่2คันครับเป็น Komatsu ทั้ง2คันเลยมี PC 200 รุ่น 6 1 คันแล้วก็จะเป็น PC 200 รุ่น 7 1 คันนะครับ ส่วนคันไหนอะไรยังไงเดี๋ยว มาติดตามชมกันครับตอนนี้ทีมงานเรากำลัง ช่างหลายเรากำลัง มาแล้วครับเตรียมแบตเตอรี่ คอนเทนต์วันนี้เรามาปลุกรถจอดนานอีกแล้วครับ เบื้องต้นมันต้องเอารถ ใหม่ออกก่อนครับรถเล็กออกแล้วก็ดึงรถออกมา ไปดูกันครับว่าวันนี้ทีมงานเราจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรอีก จะมีปัญหานอกเหนือจาก นี้ อีกหรือไม่ โดยจะเอา รุ่น6คันนี้แหละครับออกไปข้างนอก นี่ เห็นไหม สภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับ รั่วซึม มีไหมตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีใบแท็กหนาครับ หนาบึกเลย คอฟเฟอร์เป็นไงบ้าง บูทกลมดิ๊ก ส่วนภายในก็มี ร่องรอยการ เช็คการ ใช้งานมาแล้วครับเป็นรถมือสองแล้วเนาะ ดู แบบที่เห็นเลยครับ ก็เดี๋ยว จะออกไปโชว์ตัวข้างนอก แล้วก็ ทำราคาแล้วก็มี FC คนไหนสนใจก็เข้ามาลองได้ครับ ถามว่าคันนี้เก็บสีมาไหมเก็บสีมาแล้วครับดู เนื้อสี2ชั้น เก็บมาแล้วครับ อันเอา ออกมาถ่ายข้างนอกได้ไหมล่ะพี่ ถ้าถ่ายลูกค้าข้างนอกได้เลยดีกัน จะได้ทำทีเดียวไปเลยไง มันขยับได้ไหมล่ะพี่
อันนี้ได้เยอะ แต่เดี๋ยวดูกันว่าเดี๋ยวคนหรือพัน เพราะว่า ถ่าย
ก็เบื้องต้น เช็คของเหลวต่างๆก่อนครับว่ามีไหม ครบไหม ถ้ายังสตาร์ทไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ ถ้ามันต้องทำเยอะ นี่ฉลายเช็คของเหลวกำลังเช็คของเหลวอยู่ครับ จังหวะที่รอครับพามาดู โซ่เป็นโซ่แท้นะครับดูเลย ตาโคมสุก เต้เลย เห็นไหม ไม่โฟกัสอีก เห็นไหมที่ลางๆไหมครับ ตาโคมสุครับ โซ่โคมสุแท้ นี่ เดี๋ยวมาลองให้ดูครับ ว่าจะน้ำมันเหลืออยู่หน่อยนึง เสียงอีกแล้ว
จะให้มันมาเติม
ระเบิดมาเติมครับ ตอนนี้ก็คือผมจะคัดรถในโกดังครับเอาสภาพดีออกมาขายก่อนครับแล้วก็ส่วนสภาพที่แบบไม่สมบูรณ์เดี๋ยว ผมจะหาทางออกก่อนว่าจะขายยังไงต่อ จะเอาไปในรูปแบบไหนจะขายออกยังไงครับ รุ่น6คันนี้สวยนะครับ เดี๋ยวรอ ช่างหลายเบิกน้ำมันมาครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ ช่างหลายเรา กำลังจะสตาร์ทนะครับ ถ้าจะเปิดเข้ารถก็ยังเข้าไม่ได้แล้วตอนนี้
เดินเครื่องเต็มกำลัง
จะแป๊กหรือจะปุก โอ้ แป๊กเดียวได้เลยครับ โอ้เสียงเครื่อง นิ่มๆเลยครับ <laughs> โอเค โอ้ ประมาณไหนๆนะ <laughs> ไปได้ <laughs> โลนแล้วครับหงายบุงกีไม่ได้ ติดโหลดครับคันนี้ โอเคครับเดี๋ยว เจอกัน คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมารีวิว ภายนอกทั้งหมด ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โหลดเสียเหลือเกิน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ